วันนี้ผมจะพามาทำเมนู ไข่ นะครับยังยังอยู่ในไข่ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ครับนี่ครับ ขาดไม่ได้เลย เป็นไข่ดาวนะครับวันนี้ผมจะต้มยำไข่ดาวนะครับพี่น้อง สีใบ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เครื่องต้มก็จะมี ผักชีต้นหอมผักชีแล้วก็หอมหอมหอมหัวแดงครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีนะครับพี่น้องรากผักชีแล้วก็ พริก พริกขี้หนูสวน เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยนะครับชุดนี้ ข่าตะไคร้ ใส่ลงไปเลยครับ ข่าตะไคร้หอมแดงนะครับ ส่วนผักชีกับหอมต้นเนี่ยจะเอาไว้ ทีหลังครับผม ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งครับ ใส่เกลือไปประมาณช้อนหนึ่งครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังเพิ่มเติมได้ครับชูรส ลดไปหน่อยหนึ่งครับ น้ำปลานะครับน้ำปลาสัก ไปก่อนสักหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่จะเป็นน้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามที่ผมต้มไว้แล้ว ก็จะใส่เข้าไปนะครับ ไปสักทับ สองทัพพีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสอีกทีว่าถ้าไม่ได้รสค่อยค่อยปรุงได้ครับ สูตรนี้ไม่ตายตัวครับ ต้มยำไข่ดาวนะครับ สูตรอยู่บ้านครับ ช่วงโควิดครับพี่น้อง ครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวจะน้ำตาล น้ำตาลทรายนะครับตัดไปช้อนหนึ่งครับ หรือใครจะเอาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรก็ได้ครับ แค่ไปตัด <coughs> ไม่หวานหวานอมหวานเปรี้ยวครับหวานอมเปรี้ยวนิดๆครับเดี๋ยวเราจะชิมน้ำดูนะครับ เริ่มเดือดแล้วชิมน้ำดูนิดนึงครับ โอเคแล้วครับ อร่อยแล้วครับเดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ใครจะหั่นก็ได้นะครับไข่หั่นเป็นชิ้นก็ได้แต่ผมไม่หั่นครับ ผมจะ ทำ ต้มทำอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราต้มให้กลิ่นหอมพวกตะไคร้พวกสมุนไพรออก เนี่ยครับเริ่มหอมนะครับ จะบีบมะนาวก็ได้นะครับ สูตรผมแต่ว่าผมใช้น้ำมะขามเพิ่มเดี๋ยวไปบีบน้ำมะนาวเพิ่มเติมทีหลังก็ได้ครับ มันจะเดือดเริ่มหอมครับเดี๋ยวใส่หอมผักชีลงไปเลยครับ เห็นว่าเสร็จครับเสร็จวิธีแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ต้มยำไข่ดาวพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเมนูง่ายๆพี่น้อง มามามา มาเด้อมาเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ น้องทั้งไกลทั้งไกล มากินน้ำกันพี่น้องกินกับข้าวสวยฮ้อนๆมาเด้อมาเด้อ มาครับมามามา แซ่บๆ โอ้ เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด ครับครับครับเนี่ยไข่ดาว ต้มยำพี่น้อง ครับอยู่สดน้ำสดน้ำ โอ้ ยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูไข่ดาวไข่ดาว อย่าฝ่าเบื่อผมเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ ช่วงนี้โควิดไปไสบ่ได้กินไข่นี่แล้วพี่น้อง <coughs> มามามาพี่น้องตั้งไก่ตั้งไก่ ต่างแดนต่างจังหวัดมากินกันครับพี่น้อง อืม ว้า หลงคอดีพี่น้องเอ้ย บ่ต้องกินหยังหลาย อยู่บ้าน บ่อดหรอกครับของกินเยอะแยะไข่เนี่ย อืม ปรุงเสริมเติมแต่งเอาพี่น้อง อยากกินแบบใดรสชาติแบบใด ผมเป็นแนวทางให้ซื่อหรอก ไอ้ที่เหลือก็ไป ดัดแปลงปรับปรุงเอาพี่น้องอยากกินแบบนั้นอยากได้รสนี่ก็ ว่าไปพี่น้อง อย่าฟ้าเบื่อผมซะแหละพี่น้องขอให้เป็นกำลังใจผมนำเนี่ยจังไดก็ได้ ช่วงนี้ อยู่ได้ก็เพราะพี่น้องนี่แหละครับ พี่น้องบ่เบิ่งบ่ให้กำลังใจผมผมก็อยู่บ่ได้หรอกครับพี่น้อง จังไดก็พี่น้องให้กำลังแรงใจ จังไดก็ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมอกอ้อมใจนำจักคนแหน่เด้อพี่น้องเด้อใดก็ได้สงสารผมแน่เลย พ่อใหญ่แก่น คนผู้หายหัวล้านคือเขาพี่น้อง นะเลยก็ฝากไว้แน่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดเมนูนี้ก็ได้ มันลงคอดีพี่น้องน้ำสดน้ำไปมันเป็นต้มยำอ่ะ ตัวเขาลงคอเลยคือกันพี่น้องเอ้ย เราจะสูตรเด้อพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็ บ่เฮ็ดคือผมก็มี ตีไข่ใส่น้ำมันร้อนต้มเลยก็มีแต่ว่าแล้วแต่สูตรเนาะพี่น้องเนาะ สูตรผมผมเฮ็ดจั่งซี้ ก็ลองไปเฮ็ด เบิ่งก็ได้พี่น้อง เผื่อมันดี แล้วผมเป็นไข่เป็ดเด้อพี่น้องนี่ไข่เป็ด เป็นไข่เป็ดครับ ผมใส่ไข่เป็ด สุดยอด คักพี่น้องคัก สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง อ่า ครับครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง จะได้ก็ ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางผมเฮ็ดไว้ก็ได้หัวคลิป บ่ต้องไปตามผมก็ได้เด้อพี่น้อง เบิ่งแค่เป็นแนวทางก็ได้ครับว่า บางคนอาจสิ ลืมหรือบ่ทันเคยได้เฮ็ดก็ลองลองไปเบิ่งแนวทางแล้วก็ไปปรับปรุงเอาพี่น้องปรับแปลงเอาว่าเฮ็ดแบบใดอาจสิบ่เฮ็ดคือผมก็ได้ แต่คือผมนี่ก็สุดยอดจังซี่เลยพี่น้องแซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมในเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปของผมเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ยังอยู่ในเมนูไข่อยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงโควิดกักตัวอยู่บ้านจังไดก็อาศัยไข่ไปก่อนพี่น้องช่วงนี้ อย่าเฝ้า ไอ้อย่าเฝ้า ลืมผมอย่าเฝ้า เซ็งกับผม อิหยังอะเว้าบ่ถึกแล้วพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อเมนูไข่เด้อครับเด้อจังใดก็ได้ฝากติดตามผมนะยังยังเหลืออีกหลายหลายเมนูอยู่พี่น้องเมนูไข่ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง กล่าวคำว่าขอบบุญขอบคุณเลยพี่น้องสวัสดีครับ